ครับมื้อนี้ลงมาลงห้วยลงห้องครับ หลังจากไปลงมาโดนครับนี่ ลงมาล่องใส่เบ็ดล่องเบิ่งครับสิเป็นจั่งใดครับนี่ บ่ได้ลงมาครับ โดนเติบแล้วครับนี่ หกครับนี่พื้นที่ เดี๋ยวไปไกลๆมันแม่นหยังเด้ครับนี่มันไร่นาเด้อครับนี่เป็นเขียวๆนั่น สนมครับ นี่ครับลงมาใส่เบ็ดครับนี่ นี่ครับเบ็ดขั้นตรงครับนี่ นี่เหี้ยหอยครับ หอยเก็บไว้เท่าดนหลายมื้อแล้วครับนี่มาลองเบิ่งครับนี่ เป็นจั่งใดครับ ห่างเหินดนครับนี่ นี่ครับ มาใส่ครับนี่ ใส่เหี้ยหอยครับบ่ได้มักดอกครับ ทุบแล้วก็ ซอยเอามาใส่ได้ครับนี่ หมกหอยก็อึดครับคู่มือนี่แต่กี้หลายหลายครับ หกปากข้างลงเกลี้ยงตับเลยครับ หาสิเป็นยาบ่มีแล้วคู่มือนี่ครับนี่ เบิดจ้อยครับเฮีย เบ็ดเหลียครับนี่ เบ็ดสามสิบหลังครับยังเหลือครับนี่ เหลืออยู่สี่หลังครับนี่ หาเสียดายครับเฮียบ่ได้หาใหม่พร้อมครับนี่หาก็หาลำบากครับ นี่ที่เหลือเห็นนี่บ่แม่นไร่นาเด้อครับนี่ สนมนะครับหนาน้ำเด้อครับนี่ ปลาหญ้าคาล้วนๆครับ แต่ว่าไต่ปลาหญ้าคานี่ ไผลำหนึ่งนี่ครับยัง น้ำเลิกครับนี่
เหี้ยหอย
เดี๋ยวเบิ่งนี่ปลาน้องโคกแล้วครับนี่ สนมครับหนาน้ำครับ ลงมายามเบ็ดครับนี่ ใส่ไฟมายามครับใส่หนาไฟครับมายามครับนี่กลางคืนครับนี่ นี่ครับหลังนี่น่าจะถือครับนี่ อ๋อดินแล้วครับดินแล้ว หน่อยยังคือไงเนาะครับนี่ นี่ครับนี่ครับปลาคอตัวนึงครับนี่ พอพ้นนี่นะครับ ตัวแรกของคืนนี่ครับนี่ เนี่ยหอยส่วนมากใส่ถือกับปลาคอนะครับนี่ ปลาคอล้วนๆครับมาใส่ย่ำใดก็ได้ครับนี่ นี่ครับหลังที่สองนี่ครับนี่ นี่ก็ ถืออีกคือกันครับนี่ตัวใหญ่คือตัวใหญ่เนาะครับนี่ ของดีครับ ปลาบัวโป่งหลายครับนี่ ของดีจะน่ายครับนี่จะจะได้ ดึงขึ้นมาที่จะหลังครับนี่ ปวดจนวิ่นครับ ของลำบัวครับก้าน สายบัวโป่งครับนี่บัวหลวงครับ ลำบากหน่อยยักน้อยครับกลางคืนครับ อืมบัวใหญ่ปานใดครับนี่ บัวน้อยครับ นี่หลังนี่กระถืออีกครับนี่ โอ้ยครับนี่ใครแน่อยู่ครับตัวนี้ ได้แกงได้พ่นอยู่ครับผมได้ลงมาใส่ครับนี่ ปลาคอล้วนๆนะครับนี่ แต่ว่าเหยื่อหาลำบากครับคู่มือนี่ ครับเช้านี้ลงมายามเบ็ดครับ ใส่ไว้แตะหมู่บ้านครับ มันสิเป็นจั่งใดนะครับมื้อนี้ตอนเช้าครับหมานบ่หมานครับนี่ยังบ่ทันรู้เลยครับนี่ เพิ่งลงมาถึงครับ คืนก็ได้ปลาสามตัวนึงครับปลาคอสามตัวเมื่อคืนครับนี่ ตอนเช้าสิเป็นจั่งใดเนาะครับเนาะ สิหมานบ่หมานนั่นนะครับนี่ บ่ได้ใส่โดนเลยครับนี่ เพิ่งมาใส่ครับว่างๆเลยลงมาใส่ครับนี่ เหี่ยหอยลองเบิ่งครับ นี่ครับหลังนี่น่าสิถือครับนี่ ไอ้ที่ตัวน้อยตัวใหญ่ซ้ำใดครับนี่ อ๋อนี่ครับตัวคอน้อยครับ ตายจ้อยนี่ครับโอ้เสียดายครับนี่ ของ ลำบัวครับ ตัวแรกครับของเช้านี่ครับนี่ เป็นยังไงเนาะหลังนี่เนาะครับนี่ หูจู้คูเลยครับนี่ ขั้นเบ็ดยังเปียกอยู่ครับนี่ ยังบ่ยังนี่เนาะคือมิดซีรีจังซี่เนาะครับเนาะนี่ ตายตาย มิดซีรีเลยนี่ยังให้บ่เนาะครับนี่ โอ้ขาดจ่อยครับนี่ เบ็ดขาดเลยครับนี่เอ็นสี่สิบห้าด้วยครับเอ็นโหลดสี่สิบห้าด้วยครับนี่ ยังขาดเซ้ยครับนี่ โอ้น่าเสียดายครับนี่ ใส่เบ็ดบ่เคยเบ็ดขาดจักเทียครับ นี่อีกหลังหนึ่งแล้วครับนี่ เดี๋ยวเห็นขั้นเบ็ดเลยครับจมน้ำเลยครับนี่ อยู่อีกบ่น้อครับน้อนี่ หลังหนึ่งก็ไปแล้วนี่หลังที่สองยังไงบ่ครับนี่ จมน้ำเลยครับขั้นเบ็ด ยังไงบ่น้อยังไงบ่น้อ โอ้ย เป็นเดี๋ยวน้อนี่ อืมบ่ยังเลยครับนี่น่าเสียดายครับ นึกว่ามันสิยังครับนี่ หลุดไปเลยครับนี่ มายามสวยโพดคือไดบุครับนี่ มาเจ้าพันได้แจ้งสีไข่ครับนี่ ไปแล้วครับนี่บ่ได้หยังอีกแล้วครับตกหลังนี่ นี่ครับเบิ่งผลงาน ของหลังนี่ครับนี่ เบ็ดซื้อเหรียญเลยครับนี่นาที่ตัวใหญ่ครับนี่ นาที่โลกขึ้นนะครับนี่มันเบ็ดล่าปางซางซ้ำนี่ครับนี่ โอ้เสียดายครับนี่ คืนผมก็มายามอยู่นะครับยามประมาณสามทุ่มครับ แต่ว่าก็บ่เห็นถือกับหยังครับนี่น่าเสียดายครับ นี่ก็หลังสุดท้ายแล้วครับ ของมื้อนี้ครับ สรุปก็ได้ปลาค่อน้อยตัวแค่ตัวเดียวกันครับมื้อนี้ เดี๋ยวลงมาแก้มือใหม่อยู่ครับนี่ เสียดายครับนี่เบ็ดก็ขาด ไปตั้งว่า สองหลังครับครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้มันเด้อครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปครับขอบคุณครับ